สนับสนุนโดยโครงงานผลิตปรุงแต่งนำประแอกปาโตสวนบุคคลประแอกดีประแอกแซบประแอกกาหนัวหน u วสวัสดีท่านผู้ชมเจ้ามณีมาพบกันกับทางส่งกินเนเซีนลอีกสิ้นเคยก็คือเฮามีข้าวข้าวทีขอนขางว่านาสนใจไหลในสในการก่อสร้างโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการทีขอนขางว่าจะเป็นโครงการใหญ่อีกแห่งหนึ่งซึ่ง สถานทีทีจุดที่จะก่อสร้สางนั่นก็คือเส้นทางทีว่าห้าได้ไปนาท่านผส้มได้ไปรีวิวให้ท่านผส้มเมืองนั่นก็คือเส้นทางแถวเขตเมืองพุนโฮงคนแหละโด,ดยทีว่าเจ้าของโครงการนี่ก็เป็นของทางซออกเกลีเป็นบริษัททีว่าสัมปทานเนือทีตอนดินของทางภาครัฐบาลโดยทีว่ากระทรวงปกันความสงบปเป็นผู้คุมครองอยู่ทีเขตลัก62เมืองพุนโงแขวงเวียงจันทร์ ก็คือกายรักษา12ไปทางเมืองพุนหงทับประสมตอนดินตอนนั้นมันจะเป็นทงทงก่วงอ่าโดยที่ว่ามีเนื้อที่ดินหลายถึงหนึ่งพันสองหอยเฮกตาร์ถือว่าเป็นเนื้อที่ดินค่อนข้างว่าหลายในทับประสมจากก่อนเขาจะไปหูรายละเอียดตอนนั้นทับประสมเข้ากาสีมาร,รีวิวขึ้นทบทวนขึ้นในการที่เห่าในไปรีวิวเบ,บิ่งถนนทนทางโครงการกอา่อสร้างอ่าเส้นทาง13เนือหรือว่าโครงการขยายเส้นทาง13 เหนือนับตั้งแต่นครขดวงวิ่งจันทร์สีแยกน้องบึกนครขดวงวิ่งจันทร์ไปหาทั้งเมืองโพนฮงเพวงวิ่งจันทร์ทีวามีวามยาวอยู่ที่ประมาณ7 0ปลายกิโลเมตรคันแอดมินจือบพิษเกี่ยวกับเรืองกิโลเมตรนี่นะก็ถือว่าเป็นโครงการขย้ายเส้นทางที่ว่าสามมาหลายปีสุดวรเติดแล้วมาหอดปัจจุบันนี้นับตั้งแต่ทีว่าห้าดีขี เาดีขี่ไปตามถนนทุนทางไปท่านผส้ชมดีวิวเบิง่งนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นบอนซีแยกสีขึ้นทางด่วนถนาเนอกไปจนว่าไปหอดเมืองพนหงเขาก็เห็นได้ว่าอยู่จุดเขตของเมืองไซธานีอ่าขอโทษเขาก็เห็นได้ว่าอยู่จุดเขตของเมืองหน้าไซทองนับตั้งแต่ซีแยกไฟแดงเขตอ่าน้องบึกไปจนว่าสิไปหอดแถวทางตลาดสงเปื่อยไก่เกือบขอดตลาดรันาสิสอง ก็เห็นว่าเพิ no. ่นเองกัมีการก่อสร้างเป็นจุดเป็นบอนเป็นจุดเป็นบอนเป็นจุดเป็นบอนจุดบอนส่วนใหญ่นี่แม่นเน้นบอนทีว่าจะมีบานมาจอดกันเ้นทางที่จะไปแยกนั่นแจ้งนี่นนะมาจอดกันเมนว่ายังบ่ท่านได้มีการก่อสร้างแล้วนอกจากนั้นก็เมนว่าเพิ่นเองกัได้มีการจงคัวจงบอนที่จะก่อสร้างครัวไว้ประมาณ1 0 hmm? 2เเมตรเลนี่ยห่างจากบอที่จะก่อสร้างครัวทั้ง2เบื้องเลยเพื่อว่าจงแล้วทางไว ในการก่อสางัวอตะหากว่าสางรัวแล้วก็จะปูทับให้มันมาจอดหอดอยู่บนรัวเส้นเคยเส้นเกา่าฉะนั้นอันนี้แหละคือควอมคืบึ้นหนานับตั้งแต่เขตราคา12ไปเนาะราคา12ถึงกระเบื้องพนง้นโห้องเก่าเนี่ยไปจนหอดเมืองพ้นห้องนี่ก็ถือว่าตามที่ว่าเฮาเบิ่งตัวจริงได้ไรเพราะว่าเพิ่นเองก็มีการแต้มเส้นเป็นที่เหียบหอยแล้วก็หมายความว่าเพิ่นสางสําเร็จแล้วบางจุดนี่ก็ถือว่าโดยเฉพาะมันเขตบ,บ้าน,นก็มีการเพิ่นเ็ได ปูบนถนนคนยางคัทซีบอลกับว,ว่าทางฟุตบาทบนทางคนยางกันแหละอ่ะจาจะคส์แมนทางคนยางเจ้าทางยังแหละอันต่อไปในการบีตีนรถดดขึ้นไปถึงคือเกา่าอันนี้นอก,กจ,าาจากนอกจากว่าแจ็คส์แมนนั่นเองคอยเป็นคนไปก็ก็กไม่เข้ามาเพิ่นกศกับสับเปลี่ยนแต่แหละเนาะโดยพื้นฐานแต่ว่าอาจจะยังมีเวียกงานที่ตบแต่ง,งตามที่เฮาเบิ่งตัวจริงทแทนอย่ก็ยังบ่ทันได้ถึงขั้นว่าละเอียดเทื่อเพราะว่า บางบอนนี่ก็ยังบ่ทันได้มีแต้มเส้นเลยขีดเส้นแต้มเส้นแบ่งเส้นอันเฮาก็ยังบ่ทันเห็นแต่แต่ว่าบางบอนนี่น่ะเฮาเห็นแล้วก็ก็ถือว่าคือว่าเอออันสีเส้น่นะคือว่ามันมันมันจางไว้แท้ซั่นน่ะแล้วก็มันก็มันดึไว้หั่นนะบางบอนนี่ก็ถือว่าคีินมันมาทมก็บ่เห็นละอว่าอันนี้แม่นการแต้มเส้นก็เบิ่งตามตัวจริงท่กันเนาะา้มเฮาเห็นตัวจริงเฮาก็เว้าตัวจริงมาให้โดยรวมแล้วก็ถนนหนทางใน การ่กรสางตามทีเหาประเมินโด,ย,ดยตัวเองแต่ว่ายังบุท่านเด้เป็นการคอนเฟิร์มจากทังบริษัทรับมาก่อสางหรือว,ว่าทางผักส่วนีตเกี่ยวของตามในสายตาทีแอดมินคิดประเมินด้วยตัวเองนี่แหละถึงรือพิ็ต้องขออภยัยอันนี้มันเป็นการประเมินเป็นการขาดเดากระไดใอยูทีประมาณ855 90%เาปอร์เซ็นต์อันนี้มันเป็นการประเมินของแอดมินทานผู้ส้มที่ว่าด้เบื้องคลิปตัต้งแต่ต้นจนจบทานผู้ส้มประเมินเองว่าสิประมาณเท่าไดร อ้ตามแอดมินประเมินเด้อก็เห็นได้ว่าควบขวางของเส้นทางนี่ก็ถือว่าขวางสมควรโดยเสดียแล้วก็แม่นสามารถไปทั้งไปสองเลนกับสองเลนหมายความว่าจะมีอยู่ที่สี่เลนแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเขตแบ่งแบ่งข้อหอกว่าเป็นเป็นเขตปลาท่างนะเขตปลาท่างก็สิประมาณหาสิบเซนนี่นะเนาะหาสิบห้าห้าหนึ่งเมตรก็ถือว่าก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เต็มขีดเส้นถ้าเขตปลาท่าก์คัตทีิวบาแล้วคั้นทางในมาตรฐาน สากลแท้ๆนี่ก็คือต้อมีบาทางเวลาทีว่าไปเฮ็นบอตอนส่วนหนึ่งที่เฮาไดรีวิวถนน13ไต่ทีว่าขจอกก่อสาก,กันอยู่ีนี้ขาจอายใส่ระบบระบบอันนั้นอันนั้นแต้มเส้นยางพาราที่แต้มเส้หนหันนับาทางอันนัเป็นระบบที่ค่อนข้างวราะท่านสมัยไลเพิ่นจะมีเห็ดเป็นเป็นคล้ายๆคร,ๆรูลกนาดนะันนเวลาตีนรถดมันปิดถือมันก็จะดังกรดเตือนในเฮ้าหูว่าเฮ้าจะออกจากเส้นทางแล้วให้เฮ้ามีสติกับเขามาที ทางที่เฮาควรจะไปอันนั้นก็คือเขาห่อว่าจุดบาทางมันจะเป็นการดีแต่หากมีตัวนี้อ่าโอเคอันนั้นือคือความคืบหนา้าที่ว่าเฮาไ,ไปรีวิวนับแต่ต้นจนจบแต่วัาว่าทานผพส้ชมก็จะพพผูที่เพิ่นเด้กข้อให้แอดมินไปถ่ายทำรีวิวบิง่งเด้เห็นแล้วก็คงจะดีใจน,นะเนาะแม่บอกโอเคคันดีใจแล้วต่อไปก็มียังก็มีแต่ว่าเฮากรอดถามเพิ่มเติมว่ามือไรที่เพิ่นก่อสร้างแล้วเฮาก,ก็จะไปรีวิวอีกเท่อนึงและอีกอย่างหนึ่งก็กคือการที่ว่าเฮา มีถนนทุนทางที่ดีอยู่หันแล้วนะนะแอดมินไกนยกอฟฝากฝากไ้นําผูที่ว่าใส่หยยน่ย่านพานาะบแลกับผูที่ว่ามีบานเขื่อนอยู่ไกลๆเขตตันหันะไกลๆติดกับถนนทุนทางขตตันหันะากยไขทุกคนทุกครอบครัวมีส่วนข่วมในการปุกปักหักษาอนา,ามัยตามหนาะบานนะหนาเขื่อนของตัวเองเพราะว่าถนนทุนทางกลัวจะควรจะได้มาเป็นถนนทุนทางที่ขอนขางเนี่ย ที่ได้มาตรฐานแบบนี้แล้วนี่นะมันใส่งบประมาณบรแมาหน่อยและสิ่งที่สําคัญใส่เวลาหลายปีและกาเงื่อนนัน้นยังเป็นเงื่อนที่ยังคงกู้ยืมบรแมาว่าเจ่าใจสดเนี่ยอันนี้ถือว่ามันเป็นงบประมาณที่มันหลายสนั่นในเมื่อที่เฮาได้มาซึ่งความสะดวกสบายแล้วก็อย่าลืมรงหักษาอนามัยนากัรหักษาสิ่งแวดลอ้อมอย่าทิ้งขีง้เงาซาใายเป็นพิธีว่าเดินทาง้วยรถใหญ่รถจัก ยังกับเราแต่หญ้าสิถิ่มเสียขี้เหงื่อนุงขันวลพุนทางเด็ดขาดไฮดี้แม้แต่กีดกิดกอกยาเฮาในก็บบุควลถิ่มเพราะว่ามันจะเป็นการทีบ่งบอกถึงคุณลักษณะของเฮาเองนะแต่ผู้สมอันนี้ก็แอดมินคิดว่าแบบนั้นแต่สําหรับใครบ่สนใจกับเรื่องของผู้เกี่ยวแต่ว่าแอดมินกับอแนะนําในเึ่งทีว่าเป็นผู้หนึ่งของสังคมทีพยายามจะเอา เรื่องเล่า,ขาวขาๆทางด้านการพัฒนามาให้ครับกูครับสม้มถ้าหากเพื่อพัฒนาเขาก็ต้องเป็นคนพัฒนาเสีเยเดียวกันเขาจังล่าวเขาสู่ถึงวันยุคพัฒนาเขาอาจจะบ่เึงขันวันยุคพัฒนาอันแท้จริงถึงหรืว,ว่าเอออะไคือกันกับเขาบันบรแเ่นแบบนั้นแต่เฮาก็ต้องคอยเป็นคอยไปแต่เขาก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเขาเองก่อนก่อนที่เขาจะไปถึงจุดยุคพัฒนาแต่ว่าให้ดีแ่ท้ยุคพัฒนาแต่แท้นี่ขั้นให้สางเพื่อพัฒนาแบบทาวรนั่นก็คือการสร้าง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นอันดับหนึ่งของการพัฒนาของโลงมาก็คือการคม,มานาคมอันนี้ก็คือจะเป็นการสะดวกสบายและกกรจริงที่อำนวยความสะดวกกันอื่นในการพัฒนามันจะเป็นสิ่งที่ดีเพื่อกระตุ้นให้คนเฮ้นเหนะได้มีค่วมหู้มันเกิดหลังจากเที่ยวมีความหู้แล้วฮาก็จะนาเอาไปประดิษฐ์คิดสร้างในการสางสารพ,พัฒนาประเทศชาติอันนั้นแหละแต่ผมสมอ่าอันนี้เป็นความคิดเพิ่มเติมของแอดมินเจ้าสาหรับโครงการ ดีว่าเพิ่นจะมากกอส้างคองประเทศเกาหลีใต้นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ระดับผสมพิธีเซ็นสัญญาว่าด้วยการเห็นดีอนุญาตนำใส่ที่ดินหลัดทีกระทรวงป้องกันความสงบคุมข้องอยู่ทีรักโลก62เมืองพอนโงะแขวงเวียงจันทร์เพื่อพัฒนาโครงการดีสอดครบวงจรด้วยมูลค่าการลงขึ้นสูงถึง 2. องจดเกลาตื่นรัฐลาในเนื้อที่1,200เฮกตาร์ พัฒนาโดยบริษัทเอกสน o r ร e เรนโซเพียจากโซเกาลีแล้จัดขึ้นวังบดลผ่านมาโดยมีแขกหลายผักส่วนเข้าห่วมจากทางรัฐบาลและกับผู้พัฒนาโครงการสำหรับบริษัทจากซอเกาลีแมนได้ส่งบทเสนอทึงทางรัฐบาลแต่ปี2 0 1 5และบทบันทึกความเข้าใจ MOU ไล้รับการเซ็นสัญญาในเดือนกุมภาพันธ์2016ที่ผ่านมา ตกวมหอดเดือนตุลาปี2 0 2 2ทั้ง2อฝ่ายกล่าวสู่ขอตกลงเพื่อพัฒนาโครงการดังกล่าวโครงการจะเริ่มการสร้างตัวเมืองใหม่สถานทีทองเที่ยวศูนย์บริการครบวงจรและก็ตั้งเป้าไม้ใหกไกยเป็นเขตที่ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สร้างได้ให้แก่ซุ้มส้นท้องถิ่นโดยเฉพาะแมนพอเมพระสะนนักธุรกิจสาวเมืองพลโฮงแขงวงเวีงจันท จาท่านผู้สมนั่นแหละถือว่าเป็นความคืบหน้าที่แอดมินไดนนํามาฝามาตอนเช่นว่าเฮาก็ได้สรุปเกี่ยวกับถนนหนทางนบตั้งแต่นคนวิ่งจันทร์จนหดเมื่อพน้นโฮงเคลวิ่งจันทร์ในการก่อสร้างก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปสูงถึง85 9 0โดยการประเมินของแอดมินเองส่วนว่าครงกันก่อสร้างของโซเก่าดีอันนี้ม่นถือว่าทาง,งรัฐบาลเพิ่นเองก็ได้มอบสิทธิ์ให้ทางบริษัท จากประเทศเกาหลีใต้เป็นผู้สัมปทานตอนดินเพื่อพัฒนาดีสอร์ทครบวงจรเพราะว่าจะเป็นทั้งห้องแหมทั้งสถานทีทองเที่ยวสิ่งอนวยความสะดวกครบครันในโครงการในแผนการก่อสร้สางก็ถือว่าก็ได้ถึงเส้นขับคู่แลกกาได้ถึงเหมาะไหมเป็นที่เสียบหอยแล้วเขาก็บ่รอถามเบิ่งน้ากันว่าบริษัทนี่จะมีความจริงใจส้่งได้ไว้หน่อยายเพียงใดเพราะว่าแอดมินเป็นยังกิววอจักซี่ แอมินว้าจังซี่เพราะว่าเคยเห็นบางบริษัทเขาเจ้าสัมปทานตอนดินไปแล้วแต่ว่าโครงการมันบ่เป็นไปตามแผนสร้างอยู่แต่ว่าสร้างเพื่อให้เห็นแต่รูปธรรมเพียงแต่เล็กแ่น้อยมันบ่ลงดึกถึงตามมาสเตอร์แพลนที่ว่าได้ได้ส่งไว้ยืนให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสัมปทานตอนดินคัดสิเว้าง่ายๆแล้วนี่ถ้าหากว่าเฮาบ่เฮ็ดแท้ๆนี่ตอนดินตอนนั้นมันก็สิป่าไว้เป็นดินซื่อๆมันก็บ่มีการพัฒนาเงินยังก็บ่เข้าอย่างประมาณนั้นฉะนั้นก็อยากให เพื่อว่าคามต้องการจะให้มีการพัฒนาถตาหากว่าเสัญญาแล้วอยากให้สางไม่ไหวแหละเพื่อว่าเฮาอยากเห็นความพัฒนาในการเปลี่ยนไปมันกกบ่บด้ไม่ควมว่าเห็นการพัฒนาเห็นว่าเออมันเห็นตึกระางบานทรงจเจริญอ,อูจเจริญตาสูงขึ้นไปแล้วมันจะเป็นการพัฒนาโ่แมนได้มันก็เวกาเรื่องเงื่อนที่ทฮาจะต่อในเก็บภาษาอักษรอากษรกรอยู่ในหันมันก็จะเป็นบอลทีเป็นบอลจ้างให้งานของพอม่ปพะชาชนในท้องถิ่น ก็คือทั่วประเทศที่ว่าต้องการอย่าไปสมัครเห็ดเวียเห็นๆๆงานอยู่หันกับเป็นการประกอบส่วนในการสางสาพัฒนาเส่นเดียวกันเป็นบระทานผู้บม